คุณกำลังอยู่กับไทยบันเทิงครับ รู้หรือไม่ว่า 3 ขั้นของปัญญาประดิษฐ์ที่อาจทำให้มนุษย์สูญพันธุ์ได้ หัวหน้าทีมพัฒนา OpenAI หรือ Google DeepMind ออกมาเตือนว่าปัญญาประดิษฐ์หรือ AI อาจนำไปสู่การสูญพันธุ์ของมนุษยชาติ แล้วเครื่องจักรจะมาแทนที่มนุษย์อย่างเราได้อย่างไร นับแต่เริ่มเปิดใช้งานเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2022 ChatGPT แชทบอทที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ตอบคำถามสร้างข้อความ หรือกระทั่งสร้างรหัสคอมพิวเตอร์หรือโค้ดตามความต้องการของผู้ใช้งาน ได้กลายเป็นแอปพลิเคชันบนอินเทอร์เน็ตที่เติบโตอย่างรวดเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ รายงานของ Sensor Tower บริษัทตรวจสอบด้านเทคโนโลยีระบุว่าเพียง 2 เดือนมีผู้ใช้งาน ChatGPT ทะลุกว่า 100 ล้านคนแล้ว ทั้งที่ Instagram ต้องใช้เวลาถึง 2 ปีครึ่งถึงบรรลุเป้าหมายนั้น ความนิยมอย่างกว้างขวางของ ChatGPT ซึ่งพัฒนาโดย OpenAI บริษัทเทคโนโลยีที่ Microsoft เป็นผู้สนับสนุนทางการเงิน ได้จุดประกายคำถามถึงผลกระทบของ AI ที่จะมีต่ออนาคตของมวลมนุษยชาติ นักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญด้าน AI หลายสิบคน ร่วมลงชื่อในแถลงการณ์ที่เผยแพร่ทางเว็บไซต์ของศูนย์ความปลอดภัยปัญญาประดิษฐ์ โดยเนื้อหาตอนหนึ่งระบุว่าการลดความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์จาก AI ควรได้รับความสำคัญในระดับโลก ควบคู่ไปกับความเสี่ยงระดับสังคมอื่นๆ เช่น โรคระบาดและสงครามนิวเคลียร์ แต่ก็มีบางคนที่มองว่านี่เป็นความกลัวที่มากจนเกินไป การเลียนแบบคน ข้อความตั้งแต่เรียงความบทกวีและเรื่องตลก ไปจนถึงรหัสคอมพิวเตอร์และรูปภาพ เช่นไดอะแกรม ภาพถ่ายและงานศิลปะที่ผลิตโดย AI เช่น ChatGPT DALL-E Bard และ AlphaCode อาจแยกแทบไม่ออกจากผลงานที่รังสรรค์โดยมนุษย์ เจค ออชินโคลส สส.พรรคเดโมแครต เปิดข้อมูลกลางรัฐสภาของสหรัฐว่านักเรียนได้ใช้ AI เหล่านี้ทำการบ้าน ส่วนนักการเมืองใช้มันเพื่อร่างสุนทรพจน์ ขณะที่บริษัทด้านเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง IBM ระบุว่าจะเลิกจ้างงานราว 7,800 ตำแหน่ง แล้วใช้ AI มาทำแทน หากความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ทำให้คุณตื่นตระหนก เราเสียใจที่คงต้องบอกคุณว่า อันที่จริงเราเพิ่งอยู่ในขั้นแรกของ AI เท่านั้น เนื่องจากนักวิทยาศาสตร์บางส่วนชี้ว่า AI ยังก้าวหน้าไปได้อีก 2 ขั้น ที่อาจคุกคามความอยู่รอดของมนุษยชาติ และนี่คือระดับของ AI ทั้ง 3 ขั้น 1. ปัญญาประดิษฐ์เชิงแคบ AI เชิงแคบหรือบางครั้งเรียกว่า AI อ่อน มุ่งเน้นที่งานแบบครั้งเดียวจบ เป็นกระบวนการทำงานแบบซ้ำๆ ตามหน้าที่ที่นักพัฒนากำหนดเอาไว้ โดยทั่วไป AI จะเรียนรู้จากข้อมูลจำนวนมาก เช่นจากอินเทอร์เน็ต แต่พวกมันเรียนรู้ได้จำกัดตามขอบเขตที่ถูกโปรแกรมไว้ ตัวอย่างเช่นโปรแกรมหมากรุกที่มันสามารถเอาชนะแชมป์โลกได้ แต่ AI ตัวเดียวกันไม่สามารถทำงานอื่นๆได้ สมาร์ทโฟนเต็มไปด้วยแอปพลิเคชันที่ใช้เทคโนโลยีลักษณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่ระบุตำแหน่งหรือ GPS โปรแกรมเล่นเพลง และวิดีโอ ที่รู้จักรสนิยมของคุณและคอยให้คำแนะนำผู้ใช้งาน หรือแม้แต่ระบบที่ซับซ้อนขึ้นอย่างรถยนต์ไร้คนขับ และ ChatGPT ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของ AI เชิงแคบที่ไม่สามารถทำงานนอกบทบาทที่ได้รับมอบหมาย ไม่สามารถตัดสินใจด้วยตัวเอง อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญบางส่วนเชื่อว่าระบบที่ติดตั้งโปรแกรมให้เรียนรู้อัตโนมัติ เช่น ChatGPT หรือ AutoGPT สามารถก้าวไปสู่ขั้นต่อไปของการพัฒนาขั้นต่อไปได้ ถัดมาขั้นที่ 2 ปัญญาประดิษฐ์ทั่วไป AI จะบรรลุถึงขั้นนี้หลังมันสามารถใช้สติปัญญาแบบเดียวกับที่มนุษย์ทำได้ ขั้นที่ 2 ของ AI นี้รู้จักในฐานะ AI แข็ง ในเดือนมีนาคมปี 2022 ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีกว่าพันคน เรียกร้องให้ห้องปฏิบัติการ AI ทั้งหมดหยุดพัฒนาและฝึกระบบ AI ที่ทรงพลังกว่า GPT-4 แชทบอทเวอร์ชั่นล่าสุดของ ChatGPT ชั่วคราวเป็นเวลาอย่างน้อย 6 เดือน ระบบ AI ที่มีปัญญาเทียบเคียงกับมนุษย์สามารถก่อให้เกิดความเสี่ยงอันใหญ่หลวงต่อสังคมและมนุษยชาติ จดหมายเปิดผนึกของผู้มีบทบาทด้านปัญญาประดิษฐ์ระบุ จดหมายดังกล่าวเผยแพร่โดยสถาบันอนาคตแห่งชีวิต โดยมีบรรดาผู้เชี่ยวชาญด้าน AI และผู้บริหารบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำ เช่น สตีฟ วอซเนียก ผู้ก่อตั้ง Apple และอีลอน มัสก์ ประธานผู้บริหารของ Tesla ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง OpenAI ก่อนลาออกจากคณะกรรมการบริหาร จดหมายเปิดผนึกระบุว่าหากบริษัทต่างๆ ปฏิเสธที่จะหยุดโครงการพัฒนา AI รัฐบาลควรเข้ามามีส่วนร่วม และกำหนดข้อตกลงชั่วคราว เพื่อให้สามารถออกแบบและดำเนินมาตรการด้านความปลอดภัยได้ คาริสา เวลิส จากสถาบันจริยธรรมด้าน AI แห่งมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด เป็นอีกคนที่ลงนามในจดหมายเปิดผนึกดังกล่าว แต่เธอเชื่อว่าถ้อยแถลงในภายหลังของศูนย์ความปลอดภัย AI ที่ออกคำเตือนเรื่องการสูญพันธุ์ของมนุษย์นั้นไปไกลเกินไป จึงตัดสินใจไม่ลงนามในแถลงการฉบับนั้น ประเภทของ AI ที่เรากำลังสร้างในขณะนี้โง่พอๆกับฉลาด เธอกล่าวกับ BBC และขยายความว่า หากใครลองใช้ ChatGPT หรือ AI อื่นๆ จะสังเกตเห็นว่ายังมีข้อจำกัดที่สำคัญมากๆ ทว่าสิ่งที่เธอกังวลก็คือ AI สามารถปลอมแปลงข้อมูลที่ผิดพลาดได้ในอัตราที่สูงมาก การเลือกตั้งของสหรัฐที่จะเกิดขึ้นในปี 2024 แพลตฟอร์มสำคัญๆอย่าง Twitter และอื่นๆ ได้ไล่ทีมงานด้านจริยธรรม และความปลอดภัยด้าน AI ของบริษัทออกไป ฉันกังวลเรื่องนี้มากกว่า เวซิสกล่าว รัฐบาลสหรัฐเองก็ยอมรับถึงภัยคุกคามจาก AI AI เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ทรงพลังที่สุดในยุคนี้ เราจำเป็นต้องใช้โอกาสที่ยังมีอยู่ในตอนนี้เพื่อลดความเสี่ยงจากมัน แถลงการณ์นี้ออกโดยทำเนียบขาวระบุ สภาคองเกรสสหรัฐได้เรียกตัวประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท OpenAI คือแซม อันแมน ขึ้นให้การเพื่อตอบคำถามเกี่ยวกับ ChatGPT เมื่อไม่นานมานี้ ระหว่างการขึ้นให้การอันแมนระบุว่ามันสำคัญมากที่รัฐบาลควรเข้ามาควบคุมดูแลอุตสาหกรรมนี้ เพราะ AI ทรงพลังมากขึ้นเรื่อยๆ คาร์ลอส อิกนาซิโอ กูเทียเรส นักวิจัยด้านนโยบายสาธารณะแห่งสถาบันอนาคตแห่งชีวิตอธิบายกับ BBC ว่าหนึ่งในความท้าทายอันยิ่งใหญ่จาก AI คือไม่มีคณะผู้เชี่ยวชาญในการตัดสินใจว่าจะควบคุมมันอย่างไร และนั่นนำเราไปสู่ขั้นที่ 3 ที่เป็น AI ขั้นสุด ถัดมาดูขั้นที่ 3 ปัญญาประดิษฐ์ที่มีสติปัญญาและความสามารถเหนือกว่ามนุษย์ โดยทฤษฎีเมื่อเราไปถึงขั้นที่ 2 ของ AI แล้ว มนุษยชาติก็จะก้าวกระโดดไปสู่สถานการณ์ที่ AI เริ่มฉลาดกว่าสมองของมนุษย์ นิก บอสตรอม นักปรัชญาและผู้เชี่ยวชาญด้าน AI แห่งมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด นิยามความฉลาดล้ำของเครื่องจักรเอาไว้ว่า เป็นความฉลาดที่มีประสิทธิภาพเหนือกว่าสมองที่ยอดเยี่ยมที่สุดของมนุษย์ในเกือบทุกด้าน รวมถึงความคิดสร้างสรรค์ทางวิทยาศาสตร์ ความรู้เชิงภูมิปัญญาทั่วไป และทักษะทางสังคม กูเทียเรส อธิบายว่าการที่มนุษย์จะเป็นวิศวกรพยาบาล หรือนักกฎหมายได้ต้องศึกษาเป็นเวลานาน แต่ประเด็นคือปัญญาประดิษฐ์ทั่วไป สามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่องในเวลาที่เราทำไม่ได้ แนวคิดว่า AI จะทำให้มนุษย์สูญพันธุ์ มีที่มาย้อนไปถึงพล็อตภาพยนตร์เรื่อง The Terminator ซึ่งเครื่องจักรได้เริ่มสงครามนิวเคลียร์เพื่อทำลายล้างมนุษยชาติ อาวิน นารายานันท์ นักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ แห่งมหาวิทยาลัยพรินสตัน บอก BBC ก่อนหน้านี้ว่า สถานการณ์ภัยพิบัติที่เหมือนหนังไซไฟนั้นไม่สมจริง AI ในปัจจุบันไม่มีความสามารถเพียงพอที่ในการทำความเสี่ยงเหล่านี้ให้เกิดขึ้นจริง แต่ผลที่เกิดขึ้นคือมันเบี่ยงเบนความสนใจของมนุษย์ไปจากอันตรายระยะใกล้ของ AI ในขณะที่มีข้อถกเถียงมากมายว่าเครื่องจักรสามารถฉลาดรอบด้านอย่างมนุษย์จริงหรือไม่ โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงความฉลาดทางอารมณ์ที่สร้างความกังวลใจให้แก่ผู้คนที่เชื่อว่าเราใกล้บรรลุขั้น2ของ AI แล้ว ไม่นานนี้เจฟฟรีย์ ฮินตัน ผู้มีฉายาว่าเจ้าพ่อแห่งปัญญาประดิษฐ์ ผู้บุกเบิกการสอนเครื่องจักรให้เรียนรู้จากประสบการณ์ ได้ออกมาเตือนในการให้สัมภาษณ์กับ BBC ว่าเราอาจเข้าใกล้ฉากสำคัญนั้นแล้ว ตอนนี้เครื่องจักรยังไม่ฉลาดเท่าเรา เท่าที่ผมเห็นนะ แต่คิดว่าอีกไม่นานมันอาจจะฉลาดกว่านี้ ชายวัย 75 ปีที่เพิ่งเกษียณจาก Google กล่าว แถลงการลาออกจาก Google ของนายฮินตันที่ส่งถึง New York Times ระบุว่าเขารู้สึกเสียใจกับงานที่ทำอยู่ เพราะกลัวว่าบุคคลที่ไม่ดีจะใช้ AI ทำสิ่งเลวร้าย เขายกตัวอย่างฉากทัศน์ฝันร้ายนี้ให้แก่ BBC โดยกล่าวว่าลองนึกภาพบุคคลที่เลวร้ายอย่างประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูติน ตัดสินใจให้หุ่นยนต์สามารถสร้างเป้าหมายย่อยๆของตนเองได้ ในที่สุดเครื่องจักรก็จะสามารถสร้างเป้าหมายย่อย เช่น ฉันต้องการมีพลังมากกว่านี้ ซึ่งก่อให้เกิดความเสี่ยง เขาเตือน อย่างไรก็ตามฮินตันเห็นว่าในระยะสั้น AI จะให้ประโยชน์มากกว่าความเสี่ยง ดังนั้นจึงไม่คิดว่าเราควรหยุดพัฒนาสิ่งนี้ สูญพันธุ์หรือเป็นอมตะ สตีเฟน ฮอว์กิง นักจักรวาลวิทยาและนักฟิสิกส์ชาวอังกฤษ เคยเตือนว่าการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์เต็มรูปแบบอาจหมายถึงการสิ้นสุดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ นักฟิสิกส์ชื่อดังให้สัมภาษณ์ BBC เมื่อปี 2014 ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตในอีก 4 ปีต่อมาว่า เครื่องจักรที่มีความฉลาดระดับนี้อาจอยู่เหนือการควบคุมของมนุษย์ เพราะพวกมันอาจพัฒนาตนเองจนเปลี่ยนรูปแบบไป และมนุษย์ที่มีพัฒนาการทางด้านชีววิทยาเชื่องช้ากว่า อาจต้องยอมจำนนให้กับ AI ในที่สุด ฮอว์กิงกล่าว หุ่นยนต์จิ๋วและความเป็นอมตะ เรย์ เคิร์ซไวล์ นักประดิษฐ์แห่งอนาคต นักวิจัยด้าน AI ของ Google เชื่อว่ามนุษย์จะสามารถใช้ AI ที่ฉลาดล้ำเพื่อเอาชนะอุปสรรคทางชีวภาพได้ ในปี 2015 เขาทำนายว่าภายในปี 2023 มนุษย์จะสามารถบรรลุความเป็นอมตะได้จากการพัฒนาโนบอทหรือหุ่นยนต์ขนาดจิ๋วที่ทำงานภายในร่างกายของเราคอยซ่อมแซมฟื้นฟูเสียหายหรืออาการความเจ็บป่วยใดๆ ในส่วนของการกำกับดูแล AI คาร์ลอส อิกนาซิโอ กูเทียเรส เห็นด้วยว่ากุญแจสำคัญคือการสร้างระบบการกำกับดูแล AI และให้ลองจินตนาการถึงอนาคตที่สิ่งหนึ่งมีข้อมูลมากมายเกี่ยวกับทุกคนบนโลกนี้ ที่มันสามารถควบคุมเราในแบบที่เราคาดไม่ถึง เขาบอกว่าสถานการณ์ที่แย่ที่สุดไม่ใช่สงครามระหว่างมนุษย์กับหุ่นยนต์ สิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือเราไม่รู้ว่าเรากำลังถูกบงการ เพราะเรากำลังแบ่งปันโลกใบนี้ให้กับสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดกว่าเรามาก รายงานเพิ่มเติมโดยแอนดรูว์ เวบบ์และคริส วอลแลนซ์ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราว 3 ขั้นของปัญญาประดิษฐ์ที่อาจทำให้มนุษย์สูญพันธุ์ได้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bbc.com ครับ